หน่อยเนาะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ตัง
สวัสดีค่ะ พี่น้อง
มาทำอะไรอยู่ข้างวัดนี่
ป้าดพี่น้องเมื่อนี้คือเกิด
ฮะ ฮะ
เอ่อเหตุการณ์ที่บ่คาดฝัน
ครับ
ผู้ใดขับรถขับเรือไปใส่มาใส่กะ
ส่วนเที่ยงคืน
อืม
ให้ระวัง
อืม
เป็นหยังบอก
ครับ
เดี๋ยว
ปกติก่อนสิขับรถออกจากบ้านให้เฮ็ดจังไดพี่น้อง ให้ตรวจหยังแหน่
เช็ค
ต้องตรวจ การเดินทางไกลเนาะตอนตรวจเช็คน้ำน้ำมันน้ำมันเครื่อง
ตรวจเช็ค ใช่ แมน
ตรวจเช็คก่อนเดินทาง
แต่ว่ามื้อนี้เจ๊ตังกับบุญธรรมนี่ถือว่าสะเพร่าหลาย
อืมมันก็
ไม่ได้เช็ค
บ่ได้เช็ค
เลย
เดินทางจากกาฬสินธุ์
มันแบบว่า ใช่ ไอ้น้ำมันเครื่อง น้ำมันหม้อน้ำไอ้นะหม้อน้ำ
อืม
มันได้ตรวจ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่า น้ำในหม้อน้ำมันดับพี่น้อง
อืม
เป็นจังซี่ล่ะนี่ล่ะ
มาเสียมาเสียตั้งแต่กี่โมงขับรถ
บ่ายสองโมงประมาณ
บ่ายสองโมงโอ้พี่น้อง
ประมาณสองโมงเอ่อยี่ยี่สิบห้านาทีนี่แหละ
อืม
จะจะเดินทางไปที่หลักกิโล
ใช่จะเดินทางไปที่หลักกิโล
สุรินทร์ อ่าศรีขอรภูมิเนาะ
จะถ่ายคลิป
มาวัดมาวัดแล้วก็
เลยไปบ่ได้
ค่ะ
เออมาวัด
รถมาเสียกันเลย
เอาพี่น้อง
ครับ
นี่
รถเสียแล้วครับหลวงพ่อเด้อ
ขออนุญาตด้วยค่ะ
ครับรถเสียรถเสีย มาไล่กับรถ
อ่าหลวงพ่อเราได้ยินเสียงหมาเฮา
ขออนุญาตค่ะ
หลวงพ่อเรา
มันดึกดื่นเนาะ
<laughs> หลวงพ่อเรายังออกมาเบิ่ง
ค่ะ
หลวงพ่อเรายังออกมาเบิ่งว่ามี
อันนี้แหละพี่น้อง
อ่านี่ต้องเรียก
อย่างเกิดขึ้น
มัน
รถสไลด์มานะครับเพื่อที่จะ
อ่า
ค่ะ
นำรถกลับไปที่กาฬสินธุ์
นี่แหละครับชีวิตยูทูบเบอร์ต้อง
ระยะทางเท่าไหร่
วัน
นู่นครับ
ชีวิตยูทูบเบอร์เฮานี่
เอ่อ
อืมมาต้องมาดูกัน
น่าจะ สองร้อยนะคะ ไปจากนี่เกือบสองร้อยนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละ
สองร้อย อ่าสองร้อยกว่า
สองร้อยสองร้อยสองร้อยนิดสองร้อย
แมน สองร้อยกว่ากว่า
สองร้อยกว่า
อ่ะจังไดเฮาก็ต้องเอารถเฮากลับไปซ่อมอยู่บ้านเฮาเนาะ
แมน เสียเวลาประมาณบ่ายสอง
อืม
บ่าย บ่ายสองกว่า
ต้องได้
บ่ายสองยี่สิบห้านี่แหละ
เรียกรถจาก อำเภอสมเด็จ
ใช่
แม่น
รถรถสไลด์จากสมเด็จด้วยเนาะ
มาจากทุ่มนี่
อู่ช่างเอกโอ้อู่ช่างเอก
ตอนนี้ จะทุ่มแล้ว
สองทุ่มยี่สิบห้าอีกเอา
อืม
อืมเอาตรง
อ่ะแต่แต่บ่าย
ก็เป็น
เป๊ะเตะ
สอง
ยังสั่น
อ้าว
อ้าว
อ้าวสองทุ่มยี่สิบห้าแล้วแม่นนี่
เอาอีหลีนี่นะ
เจ้
บ่แม่นเว้าเล่นเด้เนี่ย
แบบ
เจ้
เนี่ยจะเนี่ยจะยี่สิบห้า
อืม
โอ้เห็นรถสไลด์
ค่ะ
ครับรถสไลด์
บัดนี้
ทะเบียนรถทะเบียนรถอ่ะ
จ้างรถสไลด์
ทีมงานนะครับ
ทะเบียนรถทะเบียนรถ
ต้องรู้แลกัน
แปดเก้าสองหก
ทะเบียนรถ
ฮะ
ทะเบียนรถอย่างก็
แปดเก้าสองหก
เอา
แต่ว่าแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากเสี่ยงโชคให้ให้เอาหกสองเด้อแอด
เดี๋ยว อ้าย
แอดมัก
งวดงวดที่แล้วน่ะเข้าเจ้ามาเชียว
ง่าย
รถมันงวดมันออกไอ้ ศูนย์ห้าหรือห้าศูนย์นี่แหละ
อืม
อืม
แล้วก็งวดถัดมามาออกแปดสองแหม
อืม
อืมนี่ทะเบียนรถนี่นี่นี่พี่น้อง
บัด แมน
อ่า
บัดงวดนี่มันมีแปดเก้าสองหก
อ่า
แปดเก้าสองหก
เนาะ
เนี่ยเนี่ยไปครับไปแล้ว
อ่ะตอนนี้
อ่ะ
ไหลแล้วไหลขึ้นแล้ว
หลุดน้ำกันเด้อ
ลากลากขึ้นรถสไลด์นะครับเพื่อที่จะ
วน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 
กลับบ้าน
อ่ะพี่น้องนี่นะคะรถ
เอ้ามันขึ้นอะไรขึ้นเองแต่ละคนกดจะใส่
เจตัง
หมู่บ้านนี่นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
มาต้องมาดูแล
เขา
คนเสียทาง
อันนี้เอารถสไลด์ขึ้นนะคะท่านผู้ชม สร้างใหญ่ฮะ
ดูแลกันช่วยกันนะครับ
วีดวีด
เบรกไว้เบรกไว้
อ๋อสายสาย
ลองได้ทะเบียนรถ
ต้องให้สายมันขึ้นหมดซะก่อน
รถของเจ๊ตัง
เฮ้รุดแล้วรุดแล้ว
แปดเก้าสองหก แปดเก้า
นี่แหละบ่ได้ไปน้ำรถสไลด์ต้องพาไปน้ำรถสไลด์ดูมาพี่
โอ้ยอัน
เอาไม่ได้เขียนที่เนี่ย
หักมาพี่ เบียบเบรกไว้เอา
โอ้ยหมอนี่
รุดเหรอ
บอกให้หยุดหยุดบ่หยุด
มันต้อง
พี่น้องคือต้องเกาะไม้เพราะว่าไอ้ตัวไอ้นั่นมันหาย ตัวลากตัวดึงมันหายพี่น้อง
เอาที่ไปเอาที่ไปรถลาก
โอ้โห
ช่างเอกจากอำเภอ
เห็นห้องวะ
จังหวัด จังหวัด
ปูสร้างเอกนะคะพี่น้องอยู่ไอ้สมเด็จเจ๊ตังนี่แหละใช้บริการเพิ่นเพิ่นบริการดี นะคะ
ไอ้ปล่อยรถเดินหน้าจังหน่อยกันนะเหมียว
มีทะเบียนรถอยู่บ่สร้างของเจ้า
สามห้าสามห้า
<laughs> ทะเบียนอีหยังอัน สร้างเอก
สามห้า
เอาแล้วหมานเท่าได้นี่
ฮะ
สองหนึ่งสามสาม
เลขอีหยังเกาะ
สองหนึ่งสามสาม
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 สามสอง
ฮะ
ข้างหน้าสามสอง
เอา
แม่หมอก็ไม่ขึ้นกัน
เอาคือบ่คือกันละสัน
มันมา อ้าว
ข้างหน้าอันนึงข้างหลังอันนึงบ่
ข้างหน้าหน้าเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ โอ้เจเหมียวแน่นอนแต่ว่าเจเหมียว
กลับบ้านมันก็กลับบ้านมันก็แตกตื่นเบิดเจ๊ตังไง นะ
ฮะ
กลับบ้านมันก็แตกตื่นเบิด
อือ เขาก็
เออ
รถข่อยรถข่อยคือสไลด์อยู่เลย
ไปแล้ว อ่ารถเจ้าก็ขึ้นสไลด์อยู่เลยแต่
เอาค่าก้อนกับสไลด์ได้แล้วสไลด์ไง
อ่า ไปแล้ว
เด้อพี่น้องเด้อ
ไอ้คำให้คุณเด้อมาที่นี่
อ้าวเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องให้ฮอดให้ถึงบ้านเด้อมาฮอดสุรินทร์แล้วก็ได้ ก็ดีอยู่ดอกคนบ่เป็นหยังเนาะ
ครับ
ดีอยู่ดอกคนบ่เป็นหยัง พอไปฮอดแล้วก็คือ
เจ๊ตังเจ๊ตังว่าจะเดินทางมาทำคลิปอยู่ที่หลักกิโลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับทางนกแก้ว เดินทางมาถึง พังสกอน อ่าครับ
อ่าดึงเบรก
ครับ
เวลามีปัญหาก็มีนะครับ
แปดเก้าสองหกเอา ลองเอาไปรุ่นโชคเบิ่งฮะ
นะพี่น้องทะเบียนรถ
ทุกขลาบบ่เจ๊ตังเอ้ยนั่นก็
ฮะ
ทุกขลาบว่าลากระทุก <laughs> ฮะ
อะไรนะ ไอ้ยังเกาะ
ปัญหา มันได้โชคใหญ่เลยเนาะ ก็บ่เนี่ยเนาะคนเฮาเนาะ
ว้าย วันนี้ล่ะพี่น้องจัดหนักจัดเต็ม
เออ ฮะ
แปดเก้าสองหกจัดไปเลย
จัดไปเลยเนาะอ่าหาได้โชค
มันมักออกเวลามีหยังเกิดขึ้นน่ะ
แน่นอนป้า
ใส่แต่งานมันบ่ดูแลมันเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเนาะ บอกเจ้าของดอกว่า <laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี สิเว้าให้
ต้องดูแลเขาสิ
แม่น
เขาเข้าไปหาเงินหาคำ
ค่ะ เอามันหมานเด้อคำคำคุณคุณเด้อ
ต้องดูแลเขานี่ บัตรเขาเอาขึ้นเขาเอาขึ้นหนักได้สิ
<laughs> มันหมานคำคำคุณคุณเด้อลูกเอ้ย
กลับบ้านเด้อนี่
พามือ
กลับบ้าน
สิพามือเฮือนสิพามือเฮือนมือซ่านเดี๋ยว
กลับบ้านได้เจ็ดตังค์นะเจ็ดตังค์เด้อ
เก้าสองหกห้าเจ๊ตัง
บัดนี้
เงินก็อยู่บุรีรัมย์
ค่ะ
เจ็ดตังค์เจ็ดตังค์
ค่ะ โอ้เลขทะเบียนรถเนี่ย
อ่ะทะเบียนรถนี่นี่นี่ทะเบียนรถ
สามสอง หนึ่งสามสอง
ทะเบียนรถ
เจ็ดศูนย์
สไลด์เนาะเจ็ดศูนย์สองหนึ่งสามสาม
สองหนึ่งสามสาม
ได้มาเจ็ดสามดิ
นั่น
เอาเจ็ดกับสามมาใส่กันไหม
นั่นว่าอ้าย จะซื้อไว้แล้วมันบ่นี่
เจ็ดสามซื้อไว้แล้วครับ
ค่ะ อ่าบ่าวอีสาน
แต่แต่บ่หูว่าทะเบียนนี่เด้ซื้อไปก่อนนี่แล้วเพราะว่ามาพอดีบังเอิญมาตรงกันเลยนี่
อือบังเอิญแม่นบ่เนี่ย นะคะบ่าวอีสานชอบเจ็ดสามนะคะ
อ่ะ
ซื้อไว้แล้วด้วยนะคะ
อ่ะ อ่ะอูอูเอกบริการนะครับ มาจากกาฬสินธุ์อำเภอสมเด็จนะครับอ่ะพี่น้องขึ้นเรียบร้อยแล้วแอดก็จะได้กลับบ้านที่กันอ่ะ
อ่าขอบขอบคุณ
เจ๊ตังกับบุญธรรมก็จะเดินทางกลับพร้อมกับรถคันนี้นะครับ
ยังไงก็ขอบคุณเอ่อทีมงานนะคะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ที่มาอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็เลี้ยงข้าวด้วย
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ จังใดก็เดินทางปลอดภัยเนาะทุกท่านเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับอ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางไปนะเจตังนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะสู้ๆค่ะ
สู้ๆนะครับสู้ๆสู้ๆครับผมสู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปพี่น้องเฮากลับบ้านได้บ้านนี่
นะครับพี่น้อง
จังใดฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชทแอดมาหรือว่ากำไรหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ